สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเริ่มวันนี้กับพบกับซ้ำของดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน ทุกคนทุกคนต้องโบเสื้อแน่ๆว่าเมื่อคืนเกิดอย่างกับ บ้านน้องดีม ความแบบ ฟ้าลมแหง ฝนตกอีกแต่ ฟ้าลมโคตรแหงเลยทุกคน ตื่นมา เจอแบบนี้เลยเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ฟ้า มันหัก เครื่องนึงเลยเหลือแต่เครื่องนี้ โอ้ แม่มักม่วง เนี่ย อุตส่าห์ว่าสิไม่กินสุก โอ้ เยี่ยมแบบ แล้วเครื่องนั้นแบบก็ยังเหลืออยู่ดอกแต่แบบ มันน้อยเดียวนึงอะ โอ้ ทุก
โกรธพ่อแล้ว
ทุกคนเบิ่ง นี่
โกรธพ่อแล้วนะครับ
ฟ้าลมแหงสมัยเฮ็ดให้ต้นมักม่วงหักได้ทุกคนร้องแบบ จังนักเลย
ตอนนี้อะไร
มานี่เออลม
พ่อไปกี่คน
พูดนะ
เออนะ
โอ้โห
คุยฉันมากินส้ม
นี่เฮีย ทุกคนมันอยู่ผาอย่างรอบแล้วแบบหน่วยก็เริ่มใหญ่แล้วก็นี่
คุยหนูปอยปอย
พูดน่ะ
เกือบซ้ำมือดีเลยกว่า
อืม โอ้
อุ้ยด้วยนี่แตกว่ะ
เบิ่ง
เสียดายเนาะอีหล่าเนาะ
เป็นตาเสียดายขนาด
เสียดายเด้ลงมาแล้วเผ็ดเนาะ
อืม เสียดายวะเนาะ
ต้นมันนั่นแล้วต้นมันเท่าหลายแล้ว
อืม
ยังโดกอยู่ที่
เนาะ
โดกอยู่
นี่ต้นเอาโดกได้ละแล้วก็บวกกับฟ้าลมเมื่อคืนเนี่ยเนาะแล้วก็ให้หักเลย
จากลมค่อยลมแห้งก็เดี๋ยวก็บ่ได้ นอนหลับเนาะ
นอนรับไปสิหูลมแหงลมคอยบ่หูลมแต่แบบตื่นมาแล้วเจอแบบนี้ปาด
เยี่ยมลูกกับแม่ฝันลาย
โอ้
ฝันว่า
โอ้โหฝันให้ว่ะ เป็นผีเด้ โอ้ ลืมอัดฟองเยี่ยมเนาะสลาพวกฝันให้จ้ะ
คุณน่ะ แม่ว่าปีนี้เราม่วงดกแล้วมั้งเนาะสงสัยมันนักแดมันแก่แด เออมีมะม่วงพอไปทีมใส่
ยกไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งยังก่ายครึ่งหนึ่งสมมติลูกวันนะ แล้วเบิ่งตัวนี้ก็ได้อยู่แต่มันน้อยเดียวนึง แล้วต้นมะม่วงนี้แซ่บโอ้ เก็บไปดิ
อันนี้
สกตาไปสกตามาเก็บสวยเก็บไป
นี่เห็นแล้ว
สกตามา
นี่เอากระต้ามาเลยครับ พี่บัว
ทุกคนอยากกินบ่ นี่น่าจะกินบ่ไหวนี่นะแม่
ถ้าใส่ไฟเลยนะดีจะใส่ไฟพวกขาด
เนาะนี่ทุกคนทับสายไฟพร้อมดีแต่สายไฟบ่ขาดอะ ตึง
ถือว่าสายไฟนี่มันดีกว่า
ไฟขาดแล้ว
ดีจะใส่ไฟพวกขาดนะสายไฟ
ฮะ เนาะ ยีใส่ไฟบ่ขาด
อุ้ยมัน
ปะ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 
กลางไว้
บ่คิดว่า ตื่นมาสิเจอแบบนี้ ก็ให้มะม่วงสุกมันก็ซ่า ถ้าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
อยากกินมะม่วงอันนั้นเนาะ
อย่าง
กินมะม่วง
ว่า อย่างน้อยถ้าจะเกิดนี้ขึ้นให้มะม่วงเท่านี้แบบสุกจนกินหมดก็ซ่าแบบบ่เหลืออย่างจักอันแบบบ่เหลือจากมากอะนะ
ฮักตอนสุกหรือว่าฮักตอนนั้นนั่นเป็นดอกบ่ตอนอันนี้กับใครนะ
ฮักมันเป็นดอกครับผม
ตอนซ้ำนี้กำลังเสียดาย
เนาะตอนนี้ตอนนี้โอ้ยนี่อย่าโยนมันแตก ตอนนี้แบบกำลังเสียดายนี่ พอแล้วอะถ้าฮักแบบตอนประมาณเป็นดอกหรือว่า อ่าพอดีสุกนี่ โอเค แต่อันนี้ฮักตอน
เอ้ย
เบิ่งแต่ละหน่วย นี่
อุ้ย
รุ่นนี้ นี่ทุกคนใหญ่เกือบใหญ่กว่ามือนุดีบซ้ำ แม่หน่วยปอบๆแปะๆอยู่
เออ
อย่า เดี๋ยวขึ้นเมือเวียงไปสงกรานต์นี่
ได้แล้ว
ใส่ น้องดีเก็บสวย
จัง
เยอะ
เสียดายจัง
ลืมไปว่า
เพลงนี้ต้องเข้า เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวน้องดีมให้คิดกินส้มให้เบิ่งบ่ นานๆทีกิน เพราะว่าน้องดีมกล่าวว่าเอ้ยไม่กินสุกดีกว่า
น่าเอากระต่ายใช่ไหมที่
นี่ก็ตายพี่ <laughs> ดึงเมื่อกี้จะไปจังไหนก่อน ระวังอย่างมองถึงหน้าได้เป็นบาดได้ เนี่ยไปล้างไว้ไปไว้ไปล้างไปไว้เดี๋ยวบ่งามนี่นะ <laughs> เดี๋ยวเก็บถ่า ฮะ นี่ว่าเจ้าของนะ <laughs> เนาะ อ๋อ ไอ้ดีมันขามักจำตอนมันสุก <laughs> สัมภาษณ์ดูความรู้สึก
กำกำกำลังนอนอยู่ดีๆเนาะ อีแม่บอกว่าด้าไปบักใส่ม่วงลงไปไปยังกันน่ะโดดออกจากเตียงวูบ
เมื่อกี้กำลังเมื่อกี้ค้างหัวเข่าแล้วก็กำลังสิล้างจานไอ้รีบไปเบิ่งดู <laughs> นี่ตื่นก่อนแต่ยังไม่เห็นซ้ำฮะเป็นยัง
อืม เมื่อย เจ็บตีนตีนจนเขียว ตกใจย้อนอีแม่บอกว่ามาเบิ่งม่วงนะโดดนั้นบ่รู้สึกเจ็บเลย
บ่รู้สึกเจ็บเลย แต่พอลุกออกมาปุ๊บ
เจ็บใจ
ไปไปเสร็จเก็บ
เมื่อยบอกเลย
เนาะเบิ่งจำนวน
มันเป็นนู่นกัดซีมที่
เบิ่งแต่ละหน่วยแบบ
เออเนี่ยเอาตัวนั้นเลยแหละ
เอาตัวไหน นี่วะเดี๋ยวอุ้มที่บอก อึ๊บ
ยับเลยดิ
อึ๊บอ่ะเด็ด หนึ่งสอง อีกไหมอีกเลยหนึ่ง เป็นบ่
บ่
เอาทำไมอ่ะ หนึ่งสองสาม ว้ายตกซ้ำ อ่ะ โอเคเก็บ เดี๋ยวดิมเก็บสวย ไปแล้ว <laughs> เพลงอย่างวะ
นี่มาเบิ่งว่าทางนี่
ใส่ เออพ่อเป็นเครื่องรีดดิเอ้ยอย่าฟ้าเอาออก เอารถผ่านทางทางนี้เอา เนี่ยขับผ่านนี่ลูกนี้ยังไม่ลิ้นซ้ำ แล้วก็มาจากเขียนคลินอันนี้เนาะ มาทับดอกอันนี้เนาะ ดึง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  <laughs> เช่นเอ้ยงามบักหลอดเท่าน่ะ มันแก้พวดหรือมันตายยังอย่างวะเนาะ เสียดาย เนี่ยตอนที่ตอนตอนนั้นมันเป็นเครือยาวๆอยู่นี้นะ ถ้าทุกคนเบิ่งคลิปเก่าๆน่าจะเห็นอยู่
หันแรงแล้วนะคะให้หมักม่วงล้นค่ะ
<laughs> เก็บไม่ยังหัวดีนะ ยังหัวดีนะ เน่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 มันก็หลาย
เว้ย
<laughs> โอ้ยยุงกัด
อุ้ยตัวใหญ่
เนาะ
เข้าไปเอาก่อนเออเออไม่ให้
โอ้ยค่อยๆค่อยๆ เนี่ย
นี่นี่ง่ายง่ายก็เลยทำมือที่ได้ดีกว่า
ปูหอกไหม รุ่นประมาณนี้แหละ
เฮ้ยดิ
เนาะ
ใหญ่ใหญ่เลย
หน่วยยังน้อยอยู่
ใหญ่ก็เลย ฟักกิน
สิปะให้ กินซุปแล้วมันก่อนกับบอ มันยังว่าตายที่พอได้งานมันยังเสื่อมกันอยู่ ไปกันบ่
เสื่อมกันไม่ได้
เนาะง่วงหลายเป็น
นี่ดิ ไอ้เด็กมันนี่ย้อนก็ได้เลยค่ะ
โอ้ มูละเสียดายตัวเองยังตื่นเต้นยังนอนย้อนดอกม่วง ไอ้ดีไอ้ดี
ทำไม รักคุณผู้มีแต่มะม่วง เก็บตัวขายดีแล้วใช่ไหม
เอาไว้สักครู่ดิแม่ สักครู่ที่มากินส้มกันดิมันบอก
เอาเยอะ
สักครู่ที่มากินส้มอ่ะเอาให้สักครู่ไหม
เพราะมันคือเหลือแต่ครึ่งนึง
เนี่ย หน่วยประมาณนี้เลยได้
หน่วยประกอบใหญ่
นั่นแหละหน่วยบักใหญ่ ครึ่งหนึ่งกับครึ่งหน่วยอีกเลยด่ะ
เราครึ่งหลายลูก
อือ นี่ตอนนี้ น้องดีม น้องดีด้ากำลังพากันเก็บ
นี่
ฮะ
เอาตัวนั้น
ตัวใด เมื่อใดล่ะ
โอ้นี่แหละก็สิแซ่บเนาะก็ส้มเบิดหน่วยหั่นแหละมันบ่สุก
เนาะ บ่มันบ่ค่อยส้มแห้งมะม่วงอันนี้น่ะลูกยังกินลาตลอดบ่บ่มากินจำเจียว
หมายความว่าหน่วยไหนงามก็ตาหนึ่งหน่วยไหนบ่งามก็ตาหนึ่งคือ
เนาะ
แซ่บบ่แซ่บมันแล้วมันรสชาติพอกัน
อ๋อ
แตกด้วยอันแซ่บอันแตก
ลูกก็ได้ยินว่าแตกอยู่ได้ยินว่าแซ่บ
อันหน่วยแตกแล้วไว้กระต้านึงหน่วยอันมันดีแล้วไว้กระต้านึง
อืม
ลูกสิได้ซื้ออันพักขี้หูแล้วใช่ไหม
นี่ได้ยินว่าแตก ได้ยินว่าแตก
ได้ซื้ออันขวดขี้หูแล้วใช่ไหม
ได้ยินว่าแตก
ไปดิเสือเก็บเก็บทางลุงก่อนเก็บทางลุงก่อน
ก็ได้ยินว่าแซ่บจากคนในพ่อเดี๋ยวดิ
อ่ะแซ่บก็แซ่บตัวนะ
ได้ยินว่าแซ่บจากคน
แซ่บก็แซ่บซะ
ไปล้างหน้าก่อน
โอเคไปไป
ดีบิดอันนั้นออก
เนี่ย
ย่างเยอะมาก
อย่างทึกหน้า ยินมาอย่าง
แตก
ได้ยินว่าแซ่บหรือแตก
เมื่อกี้ที่ว่าเด็ก
แซ่บ
แตก
<laughs> โอเค ดีดีล่ะ โอ้ยจะเหยียบอย่าเหยียบดิดิเก็บไปเถอะเก็บไปก่อนแล้วค่อยไปแยก
นี่ขอไปเล็กเก็บอยู่ข้างหลังนั่นก่อน
เก็บทางนี้ก่อนเดี๋ยวอันรถมา เหยียบ
เบิ่งกันเด้อ ว้าย ว้ายตกใจหมด
อืม
อึ๊บ
แล้วก็ตกใจเบิดลูก
โอ้ย
มาเด้อทุกคนใครสิกินส้มนะ <laughs>
อีพ่อ เอาเลยนะให้ได้ดีดีเสียไปฝากสกูดีเดี๋ยวก่อน
ค่อย โอเค
พ่อ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ลูก
ขอโทษ เห็น พ่อเอาตัวนั้นให้หน่อย
ลูกก็เอาอันทุกอย่างมาไอ้ลูกจะเอาไปในครูซ้ำไหนลูกก็เอาไป
บ่เป็นตัวนั้นนะ
นี่วะ
ว้าวยาง
นี่ก็งามคนบ่
นี่ตัวนี้ก็ชีสุกหรือบ่ขนาดเหลืองๆอยู่
เสื้อลูกเอ้ยมันยังไม่ได้ทอดซักซัก
อ๋อแปลว่าแมงกิน <laughs> เดี๋ยวคอยมันสิแตก
อุ้ย
เนาะ
พ่อ
โอ้ยระวังเข้าตาเด้
อันนี้พ่อเป็นเจ้าของแท้
จับของแท้ป่ะเสจับของแท้เต้นจังไหน โอ้ย
อุ้ยนี่นี่แม่
เมื่อใด ว่าไงวะ นี่เนาะ
สมือดีเลย
นี่
นี่ตัวนี้ดิ
อึบ
เดี๋ยวใกล้สิกินมะม่วงวะ
ไอ้นี่ก็ตามนี่ดิอุ้ย เนี่ยใกล้มา
บ่เอาบ่บ่ต้องมา เพิ่งมันก็มันก็ลุกนี่นะ เซ็งเนาะ
อืมเซ็งเลย
เมื่อยบ่
บ่เมื่อยก็ได้ฟันนี่ฟันเมื่อยในหมักม่วงบ่ได้กินสุกนี้
ไม่นะมันม่วงไม่ได้กินสุก อ๋อ
แล้วพอสิฝันมันเฮ็ดอันเดอ
เอามันหักเลยดิ
ได้วะ
ว้าว เสียใจอีจ้านี่นะ
ออกมันก็ยากเลยฟัน เรื่อง
มะม่วงก็น้อยเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเอา
ทำขึ้นอีกไปออกของง่ายอยู่
พ่อขอเอาตรงนี้ดู
ไปอันนี้เลยพ่อที่เราจักมาเป็นค้าไป
โอ้
อืม
ย
น้องมันยังเสื่อมยงกันอยู่ถ้าเหลือแต่งานนั้นมันบ่ตายอ่ะ
ไปล้างมือก่อน
ลูกฝันไว้ดิผีเข้าเมื่อคืนนี้
ฮะ
มันผีผู้หญิง ดิฝันว่า
นี่ฝัน นี่ฝันว่าไอ้พ่อตัดหนูห่วง
เขาดิฝันว่าเขาไปเล่นหลวงหลวงเขาบากแล้วผีเข้าไอ้ดีแล้วชูไซก็ไล่ออก
แล้วนี่เป็น แล้วนี่เป็นจังไง
ไอ้นี่ก็เป็นคนอื่นเลย
นี่ไม่ได้เป็นเรื่องนี่หว่า
บ่
เก็บไปเก็บไปไปแจกให้เงินเพิ่นแมทได้เพิ่นบ่มีหมูม่วงเพิ่นให้แหละ
บ่มีซะบ่
เมื่อไม่นานมีแล้วเด้อเหมือนแครอทแต่มาคือแทวะ มะม่วงนี่นะนะ
เป็นแครอทเลยวะ
เออเหมือนแครอทกับปักฮุงเลย
สีแดง
กลิ่นมันจะเหมือน
อ้า
เฮ้ยอันนี้
เนี่ยไอ้นี่ไอเดีย
อันนั้น
ฮะ
มันเหลืองอ่ะกำลังจีแก่
อืม
เดี๋ยวมาอยู่วันนี้นะ
เก็บมาทำไม พากันหัวหย่องยุ่งหัวหย่อง
เออดิ ดิ ดิ
นี่เลยนี่นะครับ
ดิม
นี่เอาไปแจกเพิ่นอีกก็ได้
ปุตวิฮะ
มันที่ขึ้นอยู่นี่ได้เห็นมะม่วงตัวใหญ่
เงินมีนาก็ได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
หลายๆ
โอ้มังม่วงเพิ่นจนเต็มต้น
เนาะ
เพิ่นเพิ่นยังกินบ่เบิด
อ้าวไม่ไง
ดิเอ้ยยับออกจากหันแล้วลูกดิ
แต่ละรุ่น แต่ละไซส์
ยับออกจากหันดิเอ้ย
อู้
ก็ยังคลึบในหันนะ
นับออกดิ
เมื่อกี้ที่เห็นอย่างก่อนดิบ่เห็นใช่ไหม <laughs> เก็บมะม่วง
เดี๋ยวนะ
หืม อย่าฟ้าไปบิด ไปก่อน เฮ้ยมันยังน้อยบางทีพ่อจิป้าไว้อย่าฟ้าบิด
นี่
อย่าบิดดิ
หน่วยใหญ่
อย่าบิด
โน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  เอาเก็บทั้งลุมก่อนเก็บทั้งลุมก่อน
โบต้องบิด มาเบิ่งกล้องนี่ให้มันแล้วก่อน
เข้าสุดล่องพื้นยืนอยู่บ่ไหว
บา
หายใจบ่ทัน ไอ้ดาเศร้า
บา
เอาไปยัง
บอนี่คือคือเขียว
เขียว ขึ้นมาเศร้า
เตะเตะเตะสะดุด ตีนทับใช่ไหม
<coughs>
เขียวเลย โอ้
โดดเอาอย่างดี
หน่วยใหญ่ตัวนี้
มาเก็บทั้งลุ่มนี่ก้อนสักกันเนี่ยนะ
ตัวอยู่นี่
บอมาเก็บนี่ก่อนนะค่อยเอาก็ได้
มาสิ ยางเข้าตา
ตัวนี้เอาน้อยแต่ทั้งลุ่มตัวทั้งลุ่มน้อยใหญ่หน่อยเนาะ ตัวไอ้เขาเก็บมานี่ลืมน้อยนี่ตัวนี้ใหญ่ คุณนะ
มีหน่วยหนึ่ง
นี่หน่วยนี้นะตุ้ยตุ้ย เนี่ยสองหน่วยนี่
อืม
พุ่นนะ
เออ อืม
นี่แบบไป
อึบ เก็บใส่ อันนี้รุ่นน้อย ประมาณนี้
ไปพ่อกับเศร้าแล้วใช่ไหม
เข้าสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหวหายใจบ่ทัน เนาะท้อ อุตส่าห์สิได้กินซุกหลายๆปีนี้ ทำแบบนี้ได้ไง ดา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  ไม่ได้ว่าสำ ไม่ได้ยิน เหรอ
หมอยังหมอเขียว
ดาดาทาดาทาดาทาดา ว้ายลงแล้วงานหนึ่ง นี่
แม่ลองกูทักเบิ่งเลยเพื่อมันจะเป็นเอ้ย
นี่ อันนี้ก็ล้นที่เหียบห้อยแล้วเก็บใส่ตัวใหม่ ประมาณนี้เลย แต่เสียดาย เสียดาย เพราะทุกคนปีนี้ ปีนี้มีต้นมะม่วงต้นหนึ่งงอกขึ้นมาใหม่แล้วได้กินมาก เป็นปีแรก เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง อยู่ต้นหน้าบ้านเลย นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ สูงมาก แต่บ่ฮู้ว่าต้นนี้สิแซ่บบ่เพราะว่าหาจะเป็นปีแรกน้องดีมก็ยังบ่ได้ กินเทื่อเดี๋ยวถ้ามันใหญ่แล้วเดี๋ยวน้องดีมมากินส้มให้ดู โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีมขอตัวไปเก็บช่วยน้องด้าแล้วก็พอแล้ว ก่อนนะจ๊ะ ใครอยากกินแหนเม้นมา <laughs> ขายเด้อโลละโลละพันกีบอ่ะหยอกลิ้น เนาะบ๊ายบาย